มาแล้วค่ะพี่ๆมาเจอกันวันสุดสัปดาห์นะคะ วันนี้เนี่ยมีงานสร้อยคอทองสองสลึงลายสวยๆงานเข้าใหม่พร้อมจี้มาให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปได้เลยนะคะ หัวใจสวยๆนะคะพี่ๆแต่ว่าออกแบบตัวเส้นกับตัวจี้เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ พี่ๆคนไหนที่ชอบเป็นลายหัวใจสามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบงานตัวโซ่เป็นหลักจี้ห้อยโบนะคะ มีเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะพี่ๆมีมาสองแบบด้วยกันนะคะ ตัวลายเส้นเนี่ยก็จะเป็นงานตันนะคะ พี่ๆสามารถใส่ประจำได้ทุกวันเลย มีสองแบบให้เลือกเลยค่ะ มีทั้งงานติดพลอยแล้วก็ทองล้วนจ้า เส้นเดียวเลยนะคะสำหรับลายน้องเต่าทอง พี่ๆคนไหนที่ชอบลายเล็กๆ ลายมินิมอลนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ตัวเส้นเป็นงานเลสแบนนะคะ ส่วนตัวจี้น่ารักมากๆเลย ตัวนี้ตัวจี้เป็นงานหัวใจแบบ infinity นะคะ ประดับด้วยพลอยนะคะ แล้วก็ลงยาสีขาว ตัวนี้ใส่ประจำได้เลยค่อนข้างแข็งแรงค่ะ มาพร้อมลูกกุญแจติดพลอยน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนลายเส้นเนี่ยก็จะเป็นงาน two-tone นะคะ เป็นงานโซ่ฝรั่งแล้วก็ผสมกับตัวโซ่ซีดีนะคะสองแบบนี้นะคะ ตัวจี้เนี่ยก็จะมาแนบกับตัวสร้อยเลยนะคะ ทั้งสองแบบตัวจี้กับตัวสร้อยเนี่ยแตกต่างกันเลยนะคะ พี่ๆชอบเป็นงานดอกไม้หรืองานหัวใจติดพลอยดีคะ ตัวงานจี้ห้อยน้องกระเป๋านะคะ แบบงานติดพลอยน่ารักน่ารักเลย ส่วนตัวงานเส้นเนี่ยทั้งคู่เลยนะคะ จะเป็นลายเดียวกันเป็นลายเลสบิดแบน เส้นบนเนี่ยก็จะเป็นงานจี้หัวใจแบบติดพลอยงานเลสนะคะ ตัวเส้นด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นงานแบบกุญแจล็อกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นแฟชั่นเนาะ เราสามารถใส่ได้ตลอดเลยค่ะ เข้าเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสามลายขายดีนะคะ ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นลายขายดีเลยนะคะ พี่ๆชอบเส้นไหนเลือกกันได้เลยนะคะ งานติดพลอยหรือทองล้วนดีคะ เส้นเดียวเลยนะคะสำหรับลายซีดีห้อยกระพวนด้านล่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบน่ารักน่ารักเนาะ แล้วก็ตัวลายเนี่ยไม่มานานมากนะคะ พี่ๆคนไหนที่เห็นน้องแล้วนะคะ อยากได้รีบจัดด่วนเลยค่ะ สองสลึงนะคะ มาเยอะมากๆ พี่ๆมีทั้งแบบแฟชั่นแบบธรรมดานะคะ พี่ๆชอบเป็นงานแบบไหนสามารถเลือกกันเข้ามาได้หรือว่าขอภาพได้เลยนะคะ